คนนั้นเคยเล่นกันบางคนนะครับ น่าจะเคยเล่นกันแล้วนะครับ ซึ่งผมจะมาเล่นเกมนี้วันนี้นะครับ พอดีว่าผมนั้นอยากรู้ว่าตัวละครตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมนั้นจะค่อยรีวิวทุกคนทีหลังนะครับทุกคน เดี๋ยวผมนั้นจะรีวิวทีหลังนะครับ มาใหม่อย่างนั้นเหรอ โหมด โหมดใหม่มาลองดูหน่อยซินะครับทุกคน มาลองดูกันนะครับทุกคน อู้เหมือนกับว่านี่จะเป็นโหมดที่ ใช้ได้นะครับทุกคนไหนมาลองดูหน่อยซิทุกคน อ๋อ เป็นป้อมปราการให้ผมสู้เหรอครับ โอเคครับโอ้โหอะไรครับ แย่ที่โจมตีตัวละครตัวนี้ครับ โอ้ my god ใช่ไหมเนี่ยครับทุกคน โอ้จะตายอยู่แล้ว โอ้เลือดเยอะเกิน เอ่ม เอ่มโอ้ แต่ละตัว โอ้ จะตายแล้วอืม เออ ตีครั้งครั้งเดียวเลือดน้อยเหลือเหลืออย่างเยอะเลย ตายไปแล้วครับทุกคน ตอนนี้พวกเรากำลังพยายามสู้อย่างสุด เต็มที่ ใช้ลูกไม้ผมใช้เลยครับ ใช้ลูกไปเลยครับ ใช้ลูกไปเลยครับ ไม่รู้สิครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้ my god มันมาเยอะเกินไป ตอนนี้กำลังรู้ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันต้องปล่อยรถไปแล้วผมก็ต้องปล่อยลูกไป ถ้าถ้าใครอยากแอดชื่อผม ได้นะครับ ถ้าถ้าพวกคุณอยากแอดชื่อผมผมจะให้ชื่อพวกคุณทีหลังนะครับส่วนอันนี้เป็นโหมดนะครับที่ในนะครับทุกคน ผมว่าเล่นยากไหมนะครับทุกคนผมว่าเล่นยาก จะมี ห้ามให้มันมาตีนะครับได้เลย ผมก็ต้องเจอ โอ้ โอ้ยอย่างยากเลย นี่มันใช่จริงๆไหมเนี่ยทุกคน จะตายเท่าไหร่ โค้ดใส่ได้บริจาคได้ ตัวศัตรูเขาโอ้ ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวละครที่น่าจะกาก สู้ ยิง อืม ถือว่าชิวนะครับทุกคนถือว่าชิว ไม่ชิวอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะปล่อยพายุเฮิร์กแมนมาด้วยพายุเฮิร์กแมนจากการมันซะ เปิด อี วี พี โอ้ยตัวนั้นไม่เป็นไรเลยครับ มันจะการคุณ ด้วย การต่อสู้อันรุนแรงจริง โอ้ย รับ รับรับเย็นรับ เล็ดกดอ่ะ ก็ตอนนี้ผมนั้นได้ ได้เยอะแล้วนะครับส่วนตอนนี้ผมก็ สี่สิบตัวผมก็ได้ ง่ายๆแบบชิวๆนะครับ ส่วนตัวที่ผมอยากได้อย่างนั้นเราจะบอกว่าน่าสิผมอยากได้ ตัวของแอนดี้ ดิง ดิงดิงดิง แอ การเอลบีจะพวกเซสวะ อืมนายหยุดเวลา time stop แกน่ะได้ตายไปนานแล้ว ขอบคุณนะครับคุณ time stop man พลัง time stop man นี่โกงจริงๆตายซะ ไปเลยจิตสังหารไฟเลส บวกอี damage ครับ ซึ่งไอ้พวกนี้มันเก่งนะไม่ได้ใช่ เรื่อง คือตัวอะไรล่ะ ไอ้มังกรยักษ์มาอีกแล้วตายซะ แก น่ะไม่มีวันรอดหรอก ไอตัวละครกลับออกไปคิดแก ไอ ไอไอตัวนี้คิด ก็ซอยมันล่ะ อืม ออกไป ผมได้เสียงแล้วอ๋อ ไปล่าง ซุปเปอร์ไซยาไปล่างซุปเปอร์ไซยา ซึ่งผมนั้นจะเล่นเกมนี้นะ ว่าผมจะเล่นนานอยู่นะครับทุกคน ซึ่งถ้าถ้าคุณกดไลค์ถึงสิบวันเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่นจะ มาเล่นอีกนะครับถ้าถ้ามีคนกดไลค์ประมาณ สองคนขึ้นเดี๋ยวผมจะมาลอง เพราะเนื่องจากผมจะไม่เอาอะไรมากนะ ขอให้มีคนดู ขึ้น ขอให้มีคนดูห้าสิบคนขึ้นนะครับ ถ้ามีคนดูห้าสิบคนขึ้นเดี๋ยวผมนั้นจะมาเล่น แล้วก็อย่าลืมแชร์แล้วก็อย่าลืม subscribe และกดไลค์เลย ดูด้วยเพราะเนื่องจาก ความเป็นจริงนั้นผมนั้นก็ อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าความเป็นจริงนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับสิ่งที่ผมนั้นคิดไว้ ตอนนี้เรามองแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นอีกไม่นานนะครับถ้าถึง wave ห้าเดี๋ยวผมก็จะขอทำการเดี๋ยวคิดว่าสัก wave ห้าเดี๋ยวผมจะขอทำการ ผมจะทำไม่นานหรอกครับผมเนื่องจาก มีเวลาตัดแค่เดียว ผมได้ใช้เวลาตัดไปแค่ ไม่นานหรอกครับ โอ้แต่ละตัว แล้วครับทุกคน ผู้มีคนนั้นจะเกิดได้ มีคนนี้ เออ ไม่ได้ เออ เออ ไม่เหมือนได้ใช่ไหมเนี่ยฮัลโหล อืมฉันต้องมาใช้นี่แหละ ไปใช้แอร์ ดูเก่งมากหรือไงที่มันอยากมา อืมอืมอืม ใช้ ก็เปลี่ยนไปเพื่อน เดี๋ยวผมจะใช้ของความดีนะครับโอเคผมได้เมียมาแล้วครับ เดี๋ยวถ้าฆ่าอีกสักสองตัวได้ก็น่าจะคงไม่ยากอะไรหรอกนะครับ มันไม่ยากอะไรหรอก ทำไมครับเลือดเยอะมากไม่มีแบบทุกคนเขาเลือดเยอะมาก แต่วันนี้ผมเลือดเยอะกว่า นั่น สายต่อไป โจอัพโกไททันโก โก โอเคเลยตัวนึงเลยเหลือแค่ เย่ผมจัดการได้แล้ว โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมนั้นจะเดี๋ยวขอ รับของก่อนที่กำลังจะไปนะครับเพราะเนื่องจากอันนี้จะเป็น อี พี แรกนะครับไม่ใช่ อี พี สอง อี พี สาม เดี๋ยวผมนั้นจะไปนะครับทุกคน